น้องมาสมัครครั้งที่เท่าไหร่แล้วคะ
ครั้งที่สองครับตื่นเต้นมากเลยครับเพราะว่าความฝันของผมครับแล้วก็เนี่ยครับคนมารอตั้งแต่ตี 3ตี 4นะครับก็คนเยอะมากเลยก็ผมรู้สึกตื่นเต้นมากครับอย่างเงี้ยอยากเจอพี่โจพี่ม้าพี่เพชรนะครับผมยินดีที่รู้จักครับผม นะครับก็อยากจะทำความฝันให้เป็นจริงให้ได้ครับ ใบสมัครผมอยู่นู่นครับเดี๋ยวผมจะได้ติดป้าย อย่างที่เราใจเราฝันเอาไว้ครับ สู้ๆครับ
ค่ะรับสมัครเสร็จแล้วมาถ่ายรูปกับแม่หน่อยมาเร็ว
ครับผมครับผม โอ้ยตัดซีนไม่ทันเลยเรา พี่ทำไปแล้วนะ
อะไรหรอ
เฮ้ยยังไม่หยุดอีก
หยุดแล้ว ตอนนี้ได้ไปสมัครแล้วติดป้ายหมายเลขแล้วรู้สึกไงคะ
คุณวิ่งเล่น The Star มากครับผมแล้วนะครับก็สู้นะตื่นเต้นครับผมก็เดี๋ยวจะไปเจอพี่โจพี่ม้าพี่เพชรแล้วนะครับก็อยากจะรู้ว่าคอมเมนต์มันจะเป็นยังไงครับผมก็ตอนนี้สู้ๆครับ
อยู่หน้าห้องออดิชั่นแล้วค่ะ